ภาพรวมการลงทุนไทยปีพุทธศักราช 2567 ไตรมาส 2 บริษัทไหนในตลาดที่ยังคงความแข็งแกร่งไว้ได้ WealthMagik สรุปมาให้แล้วครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลงบการเงินกลุ่มอุตสาหกรรมการลงทุน 7 กลุ่ม ที่อยู่ในตลาดเซ็ตและตลาด mai ทั้ง 745 บริษัท ด้วยเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ Indicative Credit Score หรือ ICS ในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งกระแสข่าวของบางบริษัทที่ส่งผลให้นักลงทุนกังวลใจ แต่เชื่อหรือไม่ว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่ยังคงความแข็งแกร่งและน่าลงทุน หากดูจาก 163 บริษัทของตลาด mai ในไตรมาส 2 กลุ่มบริการและกลุ่มอุตสาหกรรม ยังคงครองตำแหน่งความน่าเชื่อถือ และมีจำนวนบริษัทที่น่าลงทุนมากที่สุด ในขณะที่สัดส่วนการลงทุนของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างมีจำนวนลดลง และควรใช้ความระมัดระวังก่อนตัดสินใจลงทุนในกลุ่มนี้ กล่าวโดยสรุปในกลุ่มตลาด mai ไตรมาส 2 ของปีพุทธศักราช 2567 มีกลุ่มบริษัทที่ยังคงความแข็งแกร่งและน่าลงทุน เทียบจากมากไปน้อย ดังนี้ครับ มาดูที่กลุ่มของเซ็ตกันบ้าง จาก 582 บริษัท จะเห็นว่ามี 4 กลุ่มที่ยังน่าสนใจลงทุนเช่นกัน ซึ่งก็ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรรมและอาหาร กลุ่มบริการ กลุ่มอุตสาหกรรม และกลุ่มเทคโนโลยี ในขณะที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างควรให้ความระมัดระวังเช่นกัน จากกราฟเปอร์เซ็นต์ภาพนี้จะเห็นว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง มีสัดส่วนที่ควรเฝ้าระวังค่อนข้างมาก จึงสรุปได้ว่าตลาดเซ็ตยังมีบริษัทที่มีความแข็งแกร่งและน่าลงทุนอยู่อีกมากทีเดียว มีเพียงแค่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างที่จำเป็นต้องศึกษาข้อมูลของสถานะทางการเงินของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ให้มากๆก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งในหุ้นทุนและหุ้นกู้ ในคราวหน้าจะมีบริษัทในกลุ่มไหนบ้างที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน และน่าลงทุน โปรดรอติดตามจาก WealthMagik นะครับ สวัสดีครับ